Egg, yes, egg for you. Hello ไหน egg นี่นะ
นี่
ไหน
นี่
ยอ egg
เจ้า
ฮะ
เจ้า
ไดโนเสาร์เหรอ โอเค
เจ้า
อาขี้คอใหญ่
เอ็กน้องเอ็กน้อง
Yes.
เอ็กน้อง เอ็กเอ็กเอ็ก
<laughs> คอกนี่คืออะไรหมา <laughs> จะถ่ายวิดีโอ นี่มาจากบ้านที่ภูเก็ตขึ้นสวยกว่า
Ready. 2, 1.
อนุเอ็ไม่เห็นกล้วยสุกบ่ นกจิกโจรทำไมไอ้ไม่เด็ดไปไอ้กลด เห็นก็ไม่บอกจะได้รีบมา นี่มันขุดตรงนี้ด้วยนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำกัน นี่เธอโทรหาแม่ค้าได้แล้วนี่ ทุเรียน นี่ โทรหาแม่ค้าได้แล้วนี่
เรียนที่บ้านคือ
วางเป็น10ถ้าตัดนี่เป็น10เลยเด้อแหง
เข้าเมืองตัดไปเลยสัก 2-3 เครือให้กัน
ไอ้โทรไปหาแกเลย บอกพี่กล้วยพอมีแล้วนะ กล้วยแก่แล้วนะ โอ้ทำไมอันนี้ออกแค่ 4-5 หวีเอง เนี่ย ลิจางมานี่มาลูกมาหนู หนู ไปเดินไปบ้านไปเร็ว หนู ลิจาง ลิจางจ๋า มาเดินมาลูกเดินไปข้างหน้านี่ เร็ว